ฮอดฮอดประมาณจักล้านปีหนึ่งได้บ่ร้อยล้าน <laughs> สบายดีสบายดีว้าวอ่าน้ำมันก็ซื้อเตรียมไว้เลยอันนี้บ่อนเป็นใส่หมูนะแต่ว่าบ่เห็นหมูเนาะ <laughs> ได้สบายดีเด้อทุกคนเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาเมืองนองนะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าเฮาก็บ่ได้มีโอกาสมาเมืองนองนะเนาะอันนี้ก็เป็นทริปแรกเฮาที่เฮาได้มาเมืองนองเนาะเดินทางประมาณนั้นแหละเอ้ามื้อนี้เฮาก็มาที่อ่าลำเซระนองนี่เนาะอ่าลำเซแม่นองขัวไม้ไผ่นี่ที่หลายๆคนก็ได้มาถ่ายอยู่นี่แหละเนาะอ่าอันนี้แหละเนาะอันนี้หมู่บ้านอลองเนาะอันนี้ธรรมเนียมค่าใช้จ่ายเนาะในการเสียเนาะจากชาวบ้านต้องเก็บเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าชาวบ้านเป็นคนสร้างนะเนาะแสดงว่าชาวบ้านนี่ก็ไอเดียดีเลยเนาะหาเงินหมุนเวียนเข้าหมู่บ้านเนาะอ่านี่เนาะเป็นรายหับของหมู่บ้านอีกเนาะเพราะว่าจากฝีมือและก็แรงงานของชาวบ้านเนาะที่เพิ่นก็ได้เฮ็ดครัวนี่อ่าได้เฮ็ดครัวนี่ไม้ก็หลายพันเล่มนะเนาะอ่าหลายพันเล่มกับตะปูกับบ่ฮู้จักกี่เล่มนะเนาะเอออันนี้เป็นเซละนองเนาะนะที่หลายๆซ่องหลายๆคนก็มาตลอดนะที่นี่เออครัวนี่ก็โอ้ยเนาะการเฮ็ดนี่ก็ค่อนข้างอ่าดีอยู่นะเนาะขนาดน้ำแห้งซ้ำนี่นะเนาะน้ำแห้งซ้ำนี่ยังยังอยู่ได้เซยนี่เนาะช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะสีน้ำก็จะออกเปลี่ยนสีละเนาะเหมือนสีอ่ากาแฟเนาะหรือว่าสีโอวัลติน <laughs> เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกน้ำจากหลายสารทิศนะเนาะลงมาเออรวมกันมันก็เลยขุ่นเนาะอ่านี่เอาเนาะเขาก็จะข้ามไปพูดแหละเนาะก็ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเขาจะไปยามอาจารย์แก้วเนาะอาจารย์แก้วเพิ่นอาจารย์แก้วเคยตะโอยเนาะจะไปบ้านเพิ่นมื้อนี้เอามื้อนี้เขาก็มาครับอ่าบ่าวนุชนะสองคนอ่าเดี๋ยวจะมีโอกาสนี่แหละพา เอฟ ซี มาเบิ่งนี่เนาะเออมาเบิ่งครัวนี่แต่ว่าหลายๆคนน่ะสิเห็นตลอดแหละเนาะอ่าก็บ่เป็นหยังเด้อเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็อ่าทางช่องของ FM วิถีไทยบ้านเนาะก็อยากมาอ่ารีวิวเนาะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งคือกันเนาะอ่าโอ้น้องๆมันกำลังตบเบ็ดอยู่หั่นเนาะตบเบ็ดตบปลาอยู่หั่นหาปูหาปลาอันนี้เป็นอ่าลำเซที่ชาวบ้านนี่ก็ทำมาหากินอยู่นี่นะเนาะถือว่าเป็นบ่อนทำมาหากินของชาวบ้านเลยแหละเนาะหาปูหาปลาอยู่นี่เออนี่ครัวนี่ถือว่าแข็งแห้งอยู่ได้นี่เนาะเออจากไม้ไผ่ที่บนซานนั่นนี่ก็ยาวเนาะยาวอยู่อ่าเขาก็วัดบ่ได้ว่าจักจักแมตรอยู่นี่แต่ว่าค่อนข้างยาวอยู่นะเออนี่แหละเป็นครัวไม้ไผ่ไม้ก็หลายพันเหลี่ยมเลยนี่โอ้ปัญหาใส่ปลาอยู่นี่สิเบ็ดเนาะเป็นบ่อนทำมาหากินของชาวบ้านเลยโอ้เนาะ ถ้าฝนตกแห้งนี่ก็ เนาะน่าจะ ไหลผัดไปแหละเนาะอ่า ทุกๆปีชาวบ้านก็จะเฮ็ดอย่างนี้เพราะว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดขัวละ มีขัวอยู่ลุ่มพุ่นเด้อเนาะสะพานอยู่ลุ่มพุ่นละเออ เนาะ และมันจะเฮ็ดขัวอยู่พุ่นละ เออนี่ โอ้ได้บ่ หาปลาได้บ่ไอ้ บ่ได้จักโตเลยบ่ มาแต่เช้าหัว เออ น้ำก็ค่อนข้างไหลแห้งอยู่นะ โอ้ ถือว่าคักอยู่ได้เนี่ย อ่านี่ นั่ง พักผ่อนอยู่นี่สบายเลย กลางคืนก็ได้ อากาศเย็นๆช่วงแรง โอ้ สบายดีสบายดีว้าว ตาแกมผม ขี่ข้ามสบายเลย โอ้ยาวอะไร นี่แหละ เอาเป็นภาพบรรยากาศ อยู่ในลำเซ ละลอง เป็นครัวละลองนี่เออ โอ้ยาวอะไร ถือว่าชาวบ้านนี่ก็เก่งได้ค่อนข้างเก่งอยู่ เนาะใน ไอเดียที่เฮ็ด เนาะเออจากอ่าหัวคิดประดิษฐ์สร้าง เออ สีใหม่ลายมืองานหัตถกรรมไม้เนาะงานไม้ นี่แหละไม้ปลายๆกล้วยๆกันเลย ออกไปสายไปครัว สามารถ อ่าหาบน้ำหนักได้หลายพอสมควรอยู่ เนาะอ่า จากไม้หลายๆพันเล่มอยู่นี่แหละ เนาะ เอา คิดว่า ในทุกๆปีก็คือต้องได้ใส่ไม้หลายอยู่พอสมควรอยู่ เนาะอ่าหลายลำรถอยู่มาแก่มา โอ้ตอนนี้ก็แดดค่อนข้างร้อนได้ เนาะค่อนข้างร้อนอยู่ อ่านี่แหละ คนใด ที่ได้มาเซระนองเนาะที่ได้มาเมืองนอง คิดว่าเนาะทุกคนน่า จะได้เห็นเนาะสะพานอันนี้เนาะเออขัวไม้อันนี้เพราะว่าอันนี้เนาะคือ คิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นของเมืองนองเลยได้เนาะอ่าถ้าคนใดที่ได้มาเมืองนองแต่ว่าบ่ได้มาเห็นอ่าขัวไม้อันนี้เนาะอ่าขัวไม้ตัวสะพานอันนี้ถือว่าเนาะเขา อ่าถือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เสียใจเนาะอ่าเนาะอันนี้เพราะว่าเป็นจุดขายของเมืองนองได้ทุกคนเนาะอ่ะเนาะอ่าถ้าเขาได้มาและเขาได้เห็นภาพขัวเนี่ยนะเนาะคนอื่นจะหัวเขามาหอดเมืองนองนะนะมื้อนี้ เอฟ เอ็ม ก็เลยอ่าจึงได้มีโอกาสมา ถ่ายขัวสะพานใหม่อันนี้เนาะอ่าเพราะว่าย่านคนอื่นบ่ฮู้ว่าค่อยมาเมืองนอง <laughs> เนาะเพราะว่าเขามาเมืองนองเนาะอ่าเนาะเขาต้องให้ได้เห็นสะพานใหม่อันนี้เนาะอ่า นี่ เนาะวู้ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านก็กับค่ำมานี่ก็มาหาอยู่หากินได้เนาะหาปลา เนาะคิดว่าเป็นลำเซอันหนึ่งที่สามารถเลี้ยงดูชาวบ้านได้นะเป็นอาชีพที่ชาวบ้านทำมาหากินอยู่นี่เนาะอ่ายามแรงๆในส่วนนี้ก็ได้เนาะประมาณสามโมงเนาะประมาณสามโมงแรงเอออากาศพอดีเนาะ พอดีอ่าอบเอาแต่ว่าจักหน่อยก็เริ่มแดดเริ่มลงแล้วเนาะอ่าแดดก็เริ่มลงแล้ว อู้ยาวอยู่เนาะแล้วจะพาทุกคนย่างไป ย่างๆไปนี่แหละอ่า เนาะเพราะว่าสะพานนี่ก็ค่อนข้างยาวนะเนาะยาวอยู่โอ้น้องๆเพิ่นเนาะ เนาะเขาจะบ่ย่านน้ำเพราะว่าเขาคุ้นเคยนะคุ้นเคยเพราะว่าหมู่บ้านแคมลำเซนะเนาะ ชาวบ้านจะค่อนข้างลอยน้ำเก่งได้เนาะน้องๆเพิ่นนี่นะเออเพราะว่าเขาเกิดน้ำลำเซเขาจะบ่ย่านน้ำเนาะเออ เนาะ เพราะว่าจะลอยน้ำเป็นแต่น้อยได้เนาะอ่าตามเหมือนกับตอนสมัยข่อยเป็นเด็กน้อยเนาะเขาต้องไปลิ้นน้ำห้วยในทุกๆมื้อเขาต้องลอยน้ำเป็นนะนะแสดงว่า เขาสามารถเอาตัวรอดได้จากน้ำเนาะอ่า นี่ น้องๆเพิ่นหาปลาสิเบ็ดเนาะสิเบ็ด นี่แหละ ตามครัวนี่ โอ้เนาะ เอาอันนี้เนาะเป็นภาพบรรยากาศที่เมืองนองเนาะอ่า คิดว่าเนาะ อีกบ่ดนเพิ่นก็จะบ่มีแล้วเนาะเฮาก็เลยต้องอยากมาเพื่อถ่ายเก็บไว้คือกันเนาะอ่าเก็บไว้คือกันเพราะว่าถ้าเฮาได้มาเมืองนองนี่ก็ต้องได้ อ่าถ่ายทำ ครัวนี่ได้เนาะอ่า เนาะที่จริงหลายบ่อนเขาก็เฮ็ดอยู่เนาะ เฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่มีบ่อนใดใหญ่ขนาดนี้นะเนาะข้อยคิดว่าเป็นระดับหนึ่งของประเทศลาวแหละเนาะอ่าครัว อ่า สะพานใหม่อันเนี้ยนะ เนาะ คิดว่าเป็นแห่งเดียวของประเทศเลยแหละเนาะอ่า เนาะก็คือลำเซละนองนี่เนาะอ่า นี่ เนาะครัวนี่ก็ เมื่อชาวบ้านชาวบ้านทุ่มเทนะเนาะเฮ็ดกับ กับงานอันนี้นะ นั่นแหละครัวนี่ก็สามารถ อ่าเป็นรายหับรายจ่ายของชาวบ้านได้นะเนาะสามารถเลี้ยงดูชาวบ้านอีกเออ เนาะซื้อว่าสิ่งที่ชาวบ้านทุ่มเทเนาะเพื่อความสะดวกสบายให้กับชาวบ้านแต่ว่าครัวแห่งนี้ก็ยังสามารถสร้างรายหับให้กับชาวบ้านหลายอีกเนาะอ่าแต่ว่าข้อยก็บ่ฮู้นะว่าปีหนึ่งนี่ชาวบ้านจะได้หับเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเฮาก็ บ่มีตัวเลขเนาะบ่มีตัวเลขแต่คิดว่าน่าจะเป็นรายหับอันหนึ่งอีกให้กับชาวบ้านมีรายหับอีกได้เนาะโอ้ยเนาะ ค่อนข้างใหญ่อยู่ แล้วก็สามารถต้านทานน้ำหลายๆอยู่พอสมควรได้เนาะเออ นี่ เดี๋ยวเราจะข้ามไป เนาะ ข้ามไปน้ำวันนี้หนึ่งสองโอ้บกล้า <laughs> ว่าจะเต้นข้ามแต่ว่าย่านพลาดเนาะทุกคน เนาะ เอาย่านพลาดลงไปนี่ นี่ โอ้ยเนาะ ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่ นี่เป็นไดบ่นุช เนาะโอ้เนาะ เท่เลยเจ้าฮะ
บรรยากาศกำลังดีเลย
แมนแมนเนาะนี่ ชาวบ้านก็เที่ยวขามไปขามมาแล้วอย่างนี้เออ นี่ อ่า โอเค โอ้ โห แล่นได้ ไวใช่ไหม เนาะเพราะว่า มันค่อนข้างแน่นอยู่นะเนาะสามารถรับน้ำหนักหลายน้ำหนักอยู่ แล่นสามารถแล่นสิบเศร้าได้นะเนาะ ค่อนข้างไวอยู่ได้เพิ่นแล่นไปนี่เออ และ เป็นภาพบรรยากาศยามแลงๆเนาะอยู่ ลำเซละนองนี่โอ้ค่อนข้างใหญ่อยู่ ลำเซละนองนี่ค่อนข้างยาวอยู่นะเนาะข่อยก็บ่ฮู้ข้อมูลหลายเนาะเกี่ยวกับ อ่า ประวัติศาสตร์เนาะหรือว่า เกี่ยวกับข้อมูล อันนี้นะเนาะ นี่แหละเนาะเอาอันนี้เป็นภาพบรรยากาศอยู่ลำเซละนองเด้อเนาะจากลำใหม่หลายๆพันลำอยู่นี่แหละเออเนาะเอา นี่ อ่ะ เพื่อชาวบ้านสิเฮ็ดได้นี่ก็บ่แม่นของง่ายนะเนาะเออ ต้องต้องตัดไม้ เออ จากหลายแรงงานของชาวบ้านเนาะเพิ่นบอกว่ามีสี่หมู่บ้านรวมกัน เฮ็ดครัวเนี่ยนะสะพานแห่งนี้แหละ น้องๆเขามาลินน้ำเต็มเลย ยามมื้อแลง เนาะเอาอันนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะเออคิดว่าอีก สามสี่ เดือนนี่ เนาะคือสิบ่เห็นแหละเพราะว่าหยังเพราะว่า น้ำเนาะ น้ำอาจจะผัดไป ถ้าเป็นไปได้อะนะเนาะ เอาเนาะเดี๋ยวเขาจะปีนขึ้นเทิงแหละ เออโหลดมา โอ้ ความไวบ่ธรรมดานะ เนาะเพิ่นครับ เออ โอ้แก่ยังเด้นี่ ชาวบ้านเที่ยวไปเที่ยวมา โอ้ได้ยังเนี่ย ได้ยังได้ยัง อ่าน้ำมันก็ซื้อเตรียมไว้เลย อันนี้บ่อนเป็นใส่หมูนะแต่ว่าบ่เห็นหมูเนาะ <laughs> นะ ชาวบ้านเที่ยวไปเที่ยวมาเออ คนมาหลินหาปูหาปลาแซวแซวอยู่นี่เอา เนาะ อันนี้เป็นวิถีชาวบ้านอยู่แถวเขตนี่เนาะ เขตเมืองน้องเนาะ ที่อยู่หมู่บ้านข้ามเซไปฝั่งนั้นเนาะอันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนใน อ่า หมู่บ้านติดลำเซเนาะเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของ FM ได้ที่ได้มาเนาะเห็นเป็นสะพานใหม่ข้ามไป เนาะ อ่าข้ามไปฝั่งนั้นได้สบายเลยเนาะเอาอันนี้จากเป็น อ่าสีใหม่ลายมือของชาวบ้านเด้อเนาะผู้ประเทศนี่ก็ขากหลายเนาะอันนี้คือความภูมิใจได้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับบ่มีคุณค่าเนาะแต่ว่าสิ่งที่เฮาแนมเห็นอันหนึ่งนี่แหละคือความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสามารถสร้างสะพานโดยไม้เนาะนี่ได้ ถึงว่าเฮาอาจจะบ่ได้มีเงินค้ำเนาะ อ่านะในการเฮ็ดเนาะแต่ว่าเฮาก็ใส่แรงงานเนาะใส่ทรัพยากรที่เฮามีอยู่ประยุกต์ใส่ให้มีประโยชน์เนาะให้มีคุณค่าสามารถใส่ได้อ่า เนาะก็มีคุณค่าแล้วเนาะอันนี้เนาะสิ่งที่ธรรมศาสตร์สร้างมาอ่าเราสามารถประยุกต์ใส่ ให้มีคุณค่ามันก็มีคุณค่าเนาะเออ เนาะเอาเนาะอันนี้เป็นทรงจำมาหนึ่งเนาะ เออที่เราก็ได้มาถ่ายทอด วิดีโอเนาะ กับ สะพานไม้ขัวเซละนอง เอา อีกแล้วเราจะพาทุกคน ไปกันเลยล่องมึง เป็นอะไร น้องๆไปลินน่ะ เดี๋ยวมาจ่ายเงิน ในบอลเพิ่นเก็บเงินเนาะข้ามมานี่ต้องเสียเงินเนาะถ้าเป็นรถจักรนี่ก็ สิบพัน กีบเนาะเออ เนาะ ไปกลับก็ ยี่สิบพัน กีบ ถือว่าเป็นเศรษฐกิจอันหนึ่งได้ให้กับชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ เนาะขอถามหน่อยอ้ายอันเก็บมือหนึ่งได้ประมาณประมาณจักแสน
เออไล่รถได้หลัน
เนาะประมาณเท่าใดแต่ละมื้อ
พอก็ลดได้สี่ห้าแสนแล้วมันลดบ่ได้แบบแบบเกินไปเกินไปบ่ได้แล้วบางคนคนไป
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ อิงตามคนหน่อยคนหลายเนาะแต่ว่าเฉลี่ยเอา
เออเออเออคนน้อยลาย เออเลี้ยว
มือหนึ่งได้ประมาณ ห้าแสนได้เนาะ
แม่นแหละ
ห้าแสนห้าล้านนี่ฮอดบ่
ได้เออแม่นแหละ
เนาะเออเนาะเออต่อมือหนึ่งได้ทุกคนเนาะ
เออ
แสดงว่าอันนี้ก็เป็นรายหับให้กับชาวบ้านเขาเลยแม่นบ่
แม่นแหละ
เก็บกันนี่จะเปลี่ยนเวรกันแม่นบ่
เออเปลี่ยนเวรแหละ
เออแต่ละครอบครัวมาเก็บบ่
แม่นแหละ
เออแสดงว่าในสี่หมู่บ้านนี่มีจักครอบครัวรวมเบิดนี่
เออลอยลอยชายหก
เออร้อยสามสิบหกก็เปลี่ยนหมุนกันจนหอบแล้วเนาะ
เออเออแม่นแหละแม่น
จนหอบนับแต่แต่ผู้ที่หนึ่งฮะผู้ที่ร้อยแล้วเนาะ
แม่นแหละ
หอบกันก็นับหนึ่งใหม่
เออแม่น
อิงตามมือใดถือเว้นผู้ใดคนมาหลายก็ผู้นั้นได้หลายบ่หรือแนวใด
เออแม่นแหละ
เออ
คือไป ได้ลายแล้วเก็บ
เนาะ เออ
มันไล่หลอดไฟนะแบบนี้
เออมือมือนั่นสมมติว่าถือมือนี้ถือเจ้าอะนะ และและมีเจ้าอันมีเจ้าได้หลายอะนะก็บ่ได้แบ่งกันบ่
เออ บ่
แบ่งกันปันกัน
มาปันปันกันเอาไว้เอาไว้ก่อน
เออ เออโฮมไว้
จังฮอดเออโฮมเว้นเว้นเลย
เออโฮมไว้เป็นปีเลยแม่นบ่
บ่ฮอดเดือนแต่จังลายบ่ลายปันกันแบบนี้นะ
เออ โฮมเป็นเดือนแล้วก็ปันกันแต่ละหลังคาเฮือนเลย
เออแม่นแหละ
เออได้น้อยได้หลายเนาะ
เออ
เอาสรุปแล้วปีหนึ่งนี่ เคยจดอยู่บ่ปีหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
เออเคยจดแล้วจักบ่ได้ถามเขา
เออ
เออเคยเคยจดแล้วปี
ฮอดฮอดประมาณจักล้านปีหนึ่ง ได้บ่ร้อยล้าน
ได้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 ลอยได้
<laughs> โอ้เนาะอันนี้เนี่ย อันนี้แหละเป็นสติปัญญาของชาวบ้านในที่เฮ็ดนี่ก็เป็นรายรับ เนาะเป็นรายรับให้กับชาวบ้านเนาะอาจสิบ่หลวงบ่หลายแต่ว่าก็ค่อนข้างมีรายรับ เนาะพอได้อยู่ได้กินเนาะอ่าเนาะอันนี้ก็เป็นนี่แหละเนาะความสามัคคีของชาวบ้านแหละที่เพิ่นเฮ็ดครัวนี่ต่อไปก็สิบ่ได้มีแล้วก็สิบ่มีรายได้แล้วบัดนี้
แม่น
<laughs> เนาะ เอาเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นอันหนึ่งเด้อเนาะที่เอามาฝาก เอฟ ซี เนาะฝั่งไทยฝั่งลาวหลายๆคนก็มาผ่านมาทางนี้แหละเนาะอ่าและมื้อนี้เฮาก็เลยอยากอยากถามรายรับของเพิ่นเนาะเพื่อว่าอันนี้ก็เป็นเป็นไอเดียอันหนึ่งเนาะของชาวบ้านแสดงว่าชาวบ้านเพิ่นก็ สลาดได้เนาะนั่งกินเลยบัดนี้ <laughs> เมื่อยแต่ตอนทำอิฐเนาะเมื่อยแต่ตอนทำอิฐอ่าแต่ว่าสุดท้ายก็ได้นั่งมานั่งเก็บเงินได้เนาะ <laughs> สลาดหลายเนาะเอา อันนี้ก็เป็น รายรับอันหนึ่งเด้อของชาวบ้านจากขัวเซลานองอันนี้แหละเนาะจากเรือน้ำพักน้ำแห้งของชาวบ้านนี่เนาะอ่าน้ำพักน้ำแห้งของเพิ่นนี่แหละที่เฮ็ดอันนี้ก็เมื่อเฮามีการลงทุนเนาะสิ่งที่ตอบแทนก็ต้องมีคือกันเนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนของชาวบ้านเพิ่นที่อยู่ในหมู่บ้านนี่ได้ เนาะบางเฮือนก็ตำผ้าตำแพอยู่ ก็ยังมีขกตำเข่าอยู่นะ เนาะอยู่นี่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นชนเผ่าหยังเนาะเฮาต้องถามชาวบ้านได้เนาะน่าจะเป็นชนเผ่าที่อยู่ในกลุ่มของรูเนาะแต่ว่าจะมีหลายได้ อ่าจะมีหลายภาษาของเขาอ่า เนาะ บางเผ่าก็เป็นเผ่ากระตางก็มีนี่เขาจะตำผ้าตำแพอันนี้แหละ สัญลักษณ์ที่เราเห็นเนาะ เพิ่นจะตำเมื่อเพิ่นมีลูกสาวในเฮือนนะนะต้องตำผ้าตำแพเมื่อลูกแต่งดองเด้เนาะอ่าต้องเอาสินนี่ไปสมมา อ่า พ่อแม่ของฝ่ายชายเขาเอิ้นว่าเนาะพี่น้องทางฝ่ายชายเจ้าโขดลุงตานะฝ่ายยิ่งต้องเอา อ่าผ้าแพรอันนี้นะไปสมมาเจ้าโคดเนาะอ่าอันนี้เป็นวัฒนธรรมของชนเผ่า เนาะของชนใส่มังน้ำเต้าตักน้ำเนี่ย หลังคานี่เป็นหลังคาใหม่เลย โอ้ห่อนเข่า โอ้หอนแกบ หอนแกบให้เขาป้ายให้ไก่บ่ หอนเขาป้ายให้ไก่เนาะเออ เออเออเออเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ ม่วนม่วน ที่บ้านเฮานี่เป็น เว้าภาษาหยัง เป็นชนเผ่าหยังบ้านเฮา
ชาบรู
เออบลูบลูหยังล่ะ เป็นบลูหยัง
บรูนะ
น่าจะเป็นชนเผ่าบลูหั่นแหละเนาะบลูตีบ่หรือบลูกระตัง
อะไร
อ่าอันนี้เป็นครั้งแรกเป็นความรู้ใหม่ของเฮาเลย <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่เข้าใจภาษาเนาะบ่เป็นหยังเด้เนาะเอาเนาะเฮาอาจสิบ่ได้ข้อมูลรายละเอียดเด้อแต่ว่า เฮาก็อยากถ่ายทอดวิถีชีวิต พี่น้องในเขตเซระนองนี่นี่ลำเซนี่เออหาบน้ำอยู่
โดย โดย
ยังหาบกันอยู่ในนั้นนี่เออ
โดย
นี่ แต่ว่าอยู่นี่ใส่กระคุหาบน้ำ สมัยข่อยเป็นเด็กหน่อยยังได้หาบอยู่นะ ยังได้หาบอยู่เออเออเพิ่นบอกเฮาว่าเป็นชนเผ่ามะกอง ต้องใส่หมากน้ำเต้าเด้ โอ้เฮือนหลังนี้จะเป็นเฮือน ใหม่ได้เนาะทาสีงามเลย อ่า อยู่นี่เขายังใส่จานดาวเทียม เบิ่งโทรทัศน์แหละ เออ ไฟฟ้ายังมีเบิดแหละเนาะ เอาอันเนาะอันนี้ยังเป็นความเป็นดั้งเดิม ของชนเผ่ามังกองเนาะอ่าบลูมังกองเนาะ อยู่หมู่บ้านนี้มีต้นเผาหลายหลายนะ เนื่องจากว่าหมู่บ้านแคมลำเซนี่ เขาปลูกต้นเผาค่อนข้างเป็นหลายอยู่นะ มันสวนมันสวนไปไสนี่นะ คนไปเบิ่งบ่อนเพิ่นตักน้ำเด้อ เป็นน้ำบ่อที่เพิ่นตักน้ำหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เนาะหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่อยู่ โอ้ยข่อยสะออนหมากไม้ เนาะ หมากไม้นี่เป็นหมากค่อนข้างดีอยู่นี่ อันนี้หมากลำไยเด้อ โดกแข้งนี่โอ้ หมากสังล่างอยู่ เพราะว่าดินเขาค่อนข้างดีอยู่เด้ เนาะอ่า โอ้น้องๆเพิ่นลิ้นนี่ นี่ ยับ โอ้ นี่ อันนี้เพิ่น หมากเย็กขาบเนาะเออ หมากเย็กขาบสมัยเป็นเด็กหน่อยเอาเบิ่งได้เขาลิ้นนี่ นี่ เนาะ น่า จึบจึบ หมากเย็กขาบได้ ผู้ใดสิได้หน้าจะได้หน้าจักทงแล้ว ฮะ ได้หน้าจักทงแล้ว เนาะเพราะว่าจะมีไหลหน้ากันอีกเด้เนาะผู้ใดเฮ็ดได้ลายแล้วจะได้หน้า ถ้าว่าเฮาโยนอันนี้ตกนี่ใส่หน้านี่หน้าไผใหม่เออสมัยเฮาเล่นเป็นเด็กน้อย เนาะพอดีชาวบ้านในหมู่บ้านก็พอดีส่วนแรงส่วนง่ายนะ เอาเฮ็ดอยู่ครัวกินนะ เออ อาบน้ำละ นี่ เลี้ยงงัว แซวแซวภาพบรรยากาศยามมื้อแลง บ่ได้เป็นหญ้า งัวกินหญ้ากินยงมามาหาบน้ำแล้วมาอาบน้ำตักน้ำอยู่นี่เต็มเลยนะเนาะชาวบ้านเพิ่น มาอาบน้ำอยู่นี่เพราะว่ามันมีน้ำบ่อนเดียวนี่แหละอยู่นี่เออมาตักน้ำอยู่นี่ เนาะคิดว่าเนาะมื้อนี้เราจะเดินทางเข้าไปข้างในเด้อเนาะเราจะไปบ้าน อาจารย์แก้วเนาะเคยตะโอยเพิ่นมื้อแลงคิดว่าเราจะไปพักอยู่บ้านเพิ่นพุ่นแหละเนาะก็เฮามื้อนี้เราก็มากันกับเบาโนดแล้วก็เราจะไปหาไอ้สีหอมอยู่หั่นเนาะอ่าอยู่ข้างในบ้านนั่นแหละเนาะเอาเนาะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเด้อไม้ไผ่นี่เนาะ อ่าสำหรับวิดีโอนี้เนาะเฮาก็ จะขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเนาะเบิ่งภาพบรรยากาศอ่าอยู่ในหมู่บ้านข้างใน เนาะใน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะบ๊ายบายขอบใจหลายๆเด้อ โอ้ในท่านเขาเห็นใหม่เนาะ ส่วนส่วน โอ้ส่วนส่วน อ๋อ